เอาละครับผมมาต่อกันอีกครั้งนะครับใน Total War Warhammer นะฮะกับ part ที่ 6 นะครับผม ExorsistTH นะ จาก part ที่แล้วเรามีความผิดพลาดในเรื่องของการ อัดคลิปนิดนึงนะครับ มันก็เล่นผ่านไปแล้วด้วยนะ มัน ย้อนกลับไม่ได้นะ ก็เลยจำเป็นต้องเลยตามเลยนะ แต่ไม่ว่ายังไงก็ ครั้งนี้เราจะพยายามดูนะครับไม่ให้เกินเวลาที่กำหนดนะครับผม โอเค น่าจะใช้ได้ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วก็ จากจุดนี้นะครับเราจะทำการ ตรงนี้เราเดินขึ้นไปเพื่อทำการ ปล้นเขาเรียกว่าอะไร ก่อความไม่สงบนะครับในเมืองนี้นะครับ ในขณะที่เราถอนกำลังออกจาก จุดนี้มาเพราะว่าเราเข้าตีไม่ได้นะครับ เราปล่อยมันไปนะครับ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเติมกำลังที่ฐานใหม่นะครับ
To war!
ตอนนี้กองกำลังนี้เนี่ยมี ปืนนะครับ ปืนใหญ่นะครับ 3 กระบอกนะครับ เตรียมพร้อมอยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจบ turn นี้ก่อนนะ
Master Engineer at your service.
ตอนนี้เราได้ปืนใหญ่มาแล้วนะ ใช่ปะตอนนี้เราได้ปืนใหญ่มานี้2กระบอกนะ
Aye.
โอเค เดี๋ยวเราเพิ่มฝั่งนี้ด้วยนะครับ อีก3กระบอกนะ
An ad? Sure.
โอเค จบ turn นี้นะครับ มันค่อนข้างกิน upkeep เหมือนกันนะครับ
Do not sully my presence any longer than you must.
ต้องการอะไรครับ อ้าว แล้วก็ขอให้เพื่อนเราช่วยดิ มีคน declare war กับเรามานะ นิดหน่อยไม่เป็นไรครับ เราอีก-3 ออโฮวินส์นะฮะ ก็เราบวก7อยู่เลยนะ ไม่ต้องกลัวเลยนะเรื่อง Public Order เรามี แค่ตรงนี้มั้ง ติดลบนะ ตอนนี้ก็ยังสร้างอะไรเพิ่มไม่ได้นะครับ surplus อีก6 turn ถึงจะขึ้น surplus 4จะลองใช้ surplus 5ในการ ไปถึงGreat Hall นะครับ อันสุดท้ายเนี่ย โอเคไม่เป็นไร ตรงนี้เรา
Summon me if you dare.
โอเคเหลือปราสาทอีกหนึ่งนะครับ ผ่าน turn ไปก่อนครับ เกมที่กินเวลานานพอสมควรเหมือนกันนะครับสำหรับเกมแบบนี้นะ
No!
โอเคตอนนี้ถอนกำลังออกมานะฮะ เราก็จะเพิ่ม ส่วนนี้เข้าไปนะครับปืนนะครับ
Fine.
โอเค Negative growth เอา growth ติดลบนะฮะ -10 นะฮะ โธ่ ทำไมอย่างนั้นล่ะ ใช้เวลาอีก4 turn
For the wisdom of Valea.
โอเค เราจะมุ่งหน้านะครับ
By the grudge bearer's will.
ไปที่นี่ครับ ส่วนทางนี้นะครับ
Let us begin.
เราก็จะเพิ่ม
All right.
โอเค ประมาณนี้นะฮะ เป็นทัพหน้าเดินออกไปเพื่อ จู่โจม มี Ambush Force อยู่นะครับ ว่ากองกำลังเขาเรียกว่ากองกำลังที่ซ่อนตัวอยู่นะครับ โอเค ได้ใช้เชอรี่มา 2,000 นะครับก็ยังดี ก็คือถ้าไม่ได้นี่เราจะยุ่งเอา
My axe thirsts for war. The throng agrees.
โอเค เราต้องเตรียมกองกำลังจนพร้อมแล้วนะครับ ของนี้ก็ใหญ่เหมือนกันนะ รู้สึกว่าฝั่งนี้เราจะเสีย พันธมิตรไปหรือเปล่าครับข้างบนเนี่ย ควรจะเป็นของ นั่นไง เหมือนจะโดน แวมไพร์กินเข้ามาเรื่อยๆครับ เราจะต้องตึงกำลัง ด้านบนนี้ไว้ก่อน
Ready. Be gone. Move!
โอเค
One rag. Aye, grudges will be settled.
ใช้รูปแบบมาร์ชนะครับ เดินทางมาที่นี่นะ อันนี้ยังไม่ใช่ศัตรูกันไม่เป็นไรปล่อยมันไปนะ
The runes are ready. Beards in belts.
ทางนี้มีอะไรทางนี้ไม่มีอะไรนะ
The runes glow. The magic ebbs away.
อุ้ย รู้สึกว่า ทางเราจะติดลบนะครับการเงินเราจะติดลบอยู่นะครับ คงต้องวัดกันแล้วล่ะครับ โดนโจมจู่โจมแล้วนะครับผม เรามาวัดกันว่ากองทัพเราจะสู้ไหวหรือเปล่านะครับ โอ้โหฝั่งนั้นก็ตัวธนูเยอะเหมือนกันนะเนี่ย มี cavalry archer ด้วยครับ ในส่วนของกองทัพ Black Venom นะครับ หวังว่าเราจะพอไหวนะ แต่ดูเหมือนจะรู้จัก การประเมินแล้วเราจะมี กำลังที่ค่อนข้างเสียเปรียบนะครับ มี20กองเท่ากันนี่เป็นกองใหญ่เลยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นศึกชี้ชะตาอย่างหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ ถ้าเราพลาดครั้งนี้เราต้องกลับไปตั้งหลักใหม่กันเลยทีเดียวนะครับ อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของเกมนี้ก็ได้ครับ เพราะเรา คือถ้าเวลามันเป๋ทีหนึ่งเนี่ยมันค่อนข้างจะเป๋ยาวเพราะศัตรูจะจู่โจมคุณต่อเนื่องแบบ ไม่ให้คุณได้พักเลยนะฮะก็ ต้องวัดใจกันไปนะ โอเค เรามาดูแผนที่กันก่อนนะครับ ค่อนข้างแคบไม่มีกำลังเสริมนะ เราอาจจะต้องวาง อันนี้เป็นปืนใหญ่ของเรานะครับ ถ้าวางในป่ามันจะยิงได้ปะวะ